พี่โจ้ไหนๆพี่โจ้เข้ามาแล้วนะครับ เราอัปเดตนิดนึงคือตอนนี้ผมเริ่มมานั่งดูว่าในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยหนึ่งใน sector ที่ปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างดี คือ sector อสังหา แล้วก็ไม่ได้ขึ้นตัวเดียวนะ
อืม
ขึ้นหลายตัว คือเอ
ใช่
พี ก็ขึ้น ศุภาลัยก็ขึ้น แต่ที่ขึ้นเด่นๆเลยเนี่ยคือ เอ พี ศุภาลัยแสนสิริ ซึ่งชาร์ตเนี้ยผมทำเป็นตัว SET Prop นะครับ หารด้วยตัว SET เพื่อดูความ outperform ของเขา
อืมอืม
นะครับเมื่อเทียบกับ property กับ SET Index ก็ต้องถือได้เลยว่าเขา outperform ฉีกขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะนะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยอีกมิติหนึ่งเนี่ยนะครับผมใช้คำว่า เจ ดี เค ratio ในการดู relative หรือว่าดูความแข็งแกร่งของราคาหุ้น เมื่อเทียบกับ sector อื่นๆนะครับ สิ่งที่เราเห็นเดี๋ยวผมขออนุญาตซูมดีกว่า สิ่งที่เราเห็นเลยในรอบนี้นะครับ นั่นก็คือเฮ้ยราคาหุ้นของ sector property เนี่ยเนี่ยครับอย่างที่อันนี้อันนี้คืออธิบายนิดนึงก่อน เขียวเนี่ยคือดีความแข็งแกร่งดี เหลืองนี่คือปรับฐาน
อืม
แดงนี่คือแบบโอ้ลงแล้วนะครับ แต่ตอนนี้หนึ่งใน sector เนี่ยครับที่มันวนออกจากแดงเนี่ยกำลังจะวิ่งเข้าในโซนของตัวน้ำเงินเนี่ยนะครับซึ่งตอนนี้มันก็ยังแอบแอบแบบเป็นม่วงๆอยู่นะคือ property ซึ่งจริงๆแล้วก่อนหน้านี้ถ้าคุณลองดูจากฝั่งของ packaging ฝั่งของปิโตนะมันก็อยู่ตรงเนี้ยแล้วมันก็เริ่มฟื้นเห็นไหมครับปิโตไม่ว่าจะเป็นปูนใหญ่ จี ซี ไอ วี แอล เริ่มฟื้น packaging เอส ซี จี พี เริ่มฟื้น construction อย่าง Stecon อย่างชอคชั่นก็เริ่มฟื้น ตอนนี้ property เหมือนมันก็เริ่มแบบเริ่มตั้งไข่แล้ว อันนี้คือเชิง technical analysis นะมันเริ่มตั้งไข่นะ
อืมอืม อืม
เดี๋ยวมาดูกันว่า property เนี่ยมันจะสามารถเข้าสู่โซนน้ำเงินแล้ววิ่งไปเขียวได้หรือเปล่านะ ทีนี้ผมจะมาถามพี่โจนิดนึงว่าเฮ้ยถ้านับในแง่ของ sector property ณตอนนี้อย่างที่พี่โจอัปเดตไปนะว่าเอ้ยมันก็ยังไม่ได้ฟื้นนะไตรมาสสองครึ่งปีหลังเนี่ยมันดีบางตัวมันไม่ได้ดีทุกตัวนะครับแต่ว่า valuation แต่ว่าสถานสถานภาพทางการเงินของบางตัวรวมถึง yield เนี่ยมันเริ่มมันเริ่มแบบดึงดูดเข้ามาแล้วเนี่ยพี่โจแนะอีกทีได้ไหมว่าสมมติว่าเราพูดถึงตัวศุภาลัยไปแล้วเนี่ยตัวอื่นๆที่มันมี character คล้ายๆกับศุภาลัยเนี่ยมันมันพอไปได้แล้วมันทำให้ sector นี้มันอาจจะกลับมา outperform ในช่วงครึ่งปีหลังได้ไหมพี่
ครับ ก่อนหนึ่งต้องยอมรับก่อนเนอะว่าราคาหุ้นลงมาเยอะนะครับ
อืม
อย่างที่เคยคุยไปบางบริษัทเทรด ศูนย์จุดสอง เท่า book นะครับบางบริษัท จุดสาม จุดสี่ มันก็ถือว่าต่ำแล้วก็มันเป็น book ที่ไม่ได้ adjust ด้วย ปกติถ้าเกิด book value มันถูก adjust ขึ้นไปเนี่ยเป็น market value เนี่ยมูลค่า asset จะเพิ่มขึ้นอย่างอนันดาล่าสุดเพิ่งมีการ
อืม ครับ
แจ้งตลาดเกี่ยวกับการปรับเกณฑ์มาตรฐานบัญชีจาก at cost ในการประเมินตัว investment property ต่างๆเขาเนี่ยให้มันขึ้นมาเป็นตัว market value เพราะมันก็จะทำให้ตัว
อืม
book เนี่ยมันเพิ่มขึ้นอันนี้ก็เป็นกรรมวิธีทางบัญชีเพื่อเพิ่มเอ่อ D เอ่อเพื่อลด ดี อี ratio อะไรของเขานะครับแต่ว่าตัวอื่นเนี่ยทุกคนยังเป็น cost at cost หมดเพราะหนึ่งเนี่ยราคาหุ้นถูกมากสองราคาที่ดิน แม้ว่าบางบริษัทอาจจะบอกว่าลดลง แต่ว่าลดลงไม่ได้ทั้งตลาดนะครับ ลดลงแค่บางแปลง
อืม
แล้วพี่ก็ยังเห็นว่าการที่มีผู้เล่นใหม่ๆเข้าไปปรับปรุงบ้านมือสองเพื่อมาขายต่อเป็น market ใหม่เนี่ยมันก็ทำให้ตลาดมือสองดูเหมือนจะคึกคักขึ้นมาบ้าง แล้วก็ราคาบ้านมือสองมันก็ดูเหมือนว่าจะเพิ่มขึ้น มันก็สอดรับกับราคาที่ดินในเมืองที่มันยังคง เอ่อเขาเรียกว่าอะไรภาพใหญ่ๆเนี่ยยังคงเพิ่มขึ้นอยู่นะครับแม้จะเพิ่มขึ้นใน speed ที่ช้า หรือว่าบางแปลงอาจจะหยุดรอ กำลังซื้อให้ขึ้นมาอยู่เพราะฉะนั้นกำลังจะบอกว่าหนึ่งเนี่ย หุ้นเขาถูกนะครับแล้วก็ asset เนี่ยมันยังไม่ได้ถูก reflect ในส่วนที่แท้จริงด้วยซ้ำไป เรื่องถัดมาก็คือในแง่ของ investor ที่ถือหุ้นในกลุ่มนี้ก็ต้องยอมรับอีกแหละว่า outlook มันมันไม่ดีมา หลักปีเนาะก็ทำให้เดลผู้ผู้ลงทุนเนี่ยทั้งสถาบันแล้วก็รายย่อยเองก็อาจจะถอดใจไปบ้างนะครับหุ้นกลุ่มนี้ก็ต้องถือว่า under own หมายความว่าก็ไม่ได้มีการถือเป็น core port สำหรับถ้าเกิดเป็นเป็นการลงทุนก็อาจจะเป็น underweight นะครับก็ลงมีสัดส่วนการลงทุนน้อยกว่า น้ำหนักการลงทุนของเขานะในช่วงที่ผ่านมาเพราะฉะนั้น มันก็เป็นเพราะสภาวะตลาดดังนั้นเองมันก็เหมือนกับเป็น sector ที่ค่อนข้างพร้อมแหละ ในแง่ของตัวถ้ามันฟื้นตัวขึ้นมาในเชิงของ operation นะครับราคาหุ้นที่ถูกคนที่ไม่ได้ถือคนที่ถือเยอะๆยังมีน้อยอยู่การทำให้ระดับราคามันเพิ่มขึ้นบนความน่าสนใจที่น่าจะกลับมาได้ทุกคนก็จะมา ซื้อเข้าไปเนี่ยมันก็จะมีแรงดันขึ้นไปได้ได้ง่ายกว่า sector อื่นเพราะฉะนั้นพี่ก็ค่อนข้างเห็นด้วยกับทางบอมว่ามีโอกาสนะครับแต่ว่าเมื่อไหร่เนี่ย เราฟันธงไม่ได้จริงๆนะครับเพราะว่าฟันธงแล้วเนี่ยธงหักมาหลายรอบแล้ว
อืม
<laughs> จริงๆเราก็ฟันตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะครับว่าปีนี้เองเนี่ยช่วงต้นปีเราเริ่มเห็นสัญญาณคอนโดฟื้นตัว
อืม
นะครับก็มาเจอแผ่นดินไหวเข้าไปโอ้โห
แต่มันเจอแผ่นดินไหว อา
ยอดขายบ้านแนวราบดูเหมือนว่ามันจะมี pent up demand ที่ดีนะครับมีนาช่วงปลายเดือนก็ยอดขายดีก็มาเจอภาษีทรัมป์เข้าไปก็ทำให้ จี ดี พี ก็หดตัวลงมาเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็ทำให้ sector นี้อาจจะยังดูลำบากและและ พอพอ demand มันอยู่ดีๆหายไปเนี่ยขณะที่ผู้ประกอบการมองว่า demand จะกลับเนี่ย
อืม
การสร้าง inventory ไว้รอ demand มันก็ทำให้ สถานการณ์ demand supply ที่มัน mismatch ก็ กว้างขึ้นไปอีก นะครับก็ต้องมาเร่งปรับตัว supply กันอีกทีหนึ่งนะครับก็จะเห็นว่าเดี๋ยวคงจะมีลดแลกแจกแถมออกมาอีกบ้างแต่ว่ารายใหญ่ๆคงจะไม่ลดเยอะแล้วนะครับก็จะเป็นรายกลางรายเล็กที่มีปัญหาเรื่อง liquidity ที่เราเคยบอกว่าจะลดเยอะๆและยอมขาดทุนก็คือมีเรื่องเดียวคือ liquidity เพราะฉะนั้นเองเนี่ยณขณะนี้เราก็เลยพยายามที่จะ track ไงวันนี้ถึงถึงมี paper ศุภาลัยออกมาแม้ว่ามันจะไม่ได้มีเรื่องราวที่มันใหญ่โตอะไรแต่ว่า มันเริ่มมี activity แล้วเราก็ track ให้นักลงทุนทราบว่าเฮ้ยมันเป็นยังไงมันขายไม่ได้เลยหรือเปล่าหรือว่าขายได้
เห็นสัญญาณอา
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่ายังไงให้นักลงทุนเริ่มมีมีมีข้อมูลเนาะในการประกอบการการตัดสินใจว่าอ่าแล้วเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวใครเปิดแล้วแล้วมันเป็นยังไงสมมติคนใหม่เปิดได้
ดีเลยครับพี่
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เฮ้ยมันดีไหม หรือคนใหม่เปิดมาได้แบบ
อืม
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เงี้ยมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยมันก็ค่อยๆ track ไปเพราะเราไม่รู้แหละว่ามันจะฟื้นเมื่อไหร่แต่เรารู้ว่ามันถูกแล้วมันนอนรออยู่นะครับบน yield ที่ดีแล้วก็
อืม
balance sheet ที่ปัญหา ในเรื่องของบอนด์ต่างๆเนี่ยน่าจะลดลงเพราะว่ามันเป็นปัญหามาเกือบสองปีแล้วเนอะกับเรื่องพวกนี้เพราะฉะนั้น developer เขาก็
อืม ครับ
adjust ตัวเองมาได้นะครับเอ่อก็ก็รออยู่นะครับสำหรับในส่วนของการฟื้นตัวและสัญญาณที่ที่มันจะโชว์เข้ามาเนี่ยนอกจาก pre-sale ซึ่งมันก็ไม่ง่ายเนอะมันก็ step ถัดไปก็คงดูเรื่องเรื่อง margin แหละว่าถ้าเกิด margin ของงบ คิว สอง มันไม่ได้ลดลงจาก คิว หนึ่ง แล้วมันเริ่มดีขึ้นเฮ้ยมันก็เป็นสัญญาณที่บอกว่า developer รวมๆเนี่ยสามารถที่จะ demand ในเชิงของตัว margin แล้วก็มีเริ่ม bargaining power จากผู้ซื้อเริ่มค่อยๆทยอย shift ไปที่ developer บ้างแล้วนะครับก็น่าจะเป็นสัญญาณที่ทำให้
อืม
developer มั่นใจมากขึ้นว่าในมุมของ second half ถ้าเปิดโครงการใหม่มาโครงการใหม่จะมีการ set margin ใหม่ นะครับบนบน product ใหม่เช่น จากเดิมแถมแอร์
อืม
อาจจะไม่แถมแล้ว เพื่อที่จะทำให้ในส่วนของ margin เนี่ย ไม่ได้ลดลงบนราคาขายที่ที่ที่ดีขึ้นในสายตาของผู้ซื้อนะครับ มันก็จะเป็นการ fine tune กันไปเพราะฉะนั้นถ้า คิว สอง margin ไม่ได้แย่ก็จะเป็นอีกสัญญาณหนึ่งที่ดีก่อนที่เราจะรอ pre-sale ว่า pre-sale ไตรมาสสามเนี่ยมันจะดีขึ้นจากไตรมาสสองขึ้นไปอีกหรือเปล่าคอนโดยอดขายดีขึ้นไปอีกหรือเปล่าถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆเนี่ยโทนของ earnings ที่เรามองไว้ว่าไตรมาสหนึ่ง สอง สาม สี่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมันก็น่าจะทำให้ เราสามารถพูดได้ได้มีน้ำหนักมากขึ้นว่าปีหน้า sector นี้ growth น่าจะกลับมาเป็นบวกนะครับหลังจากที่ปีนี้เรามองว่าติดลบสามปีติดต่อกันเพราะฉะนั้นมันก็กลับไปคำเดิมของเราอะครับที่เราเคยบอกว่า
อืม
once ที่ investor shift focus ไปที่ growth ในปีหน้า sector นี้ก็อาจจะเป็น sector หนึ่งที่น่าจะ growth ได้ดีอาจจะดีกว่าตลาดหรือเปล่าเดี๋ยวต้องไปดูพลังงานทีนึงครับ
อืม พี่โจ้ครับผมถามนิดหนึ่งแล้วไอ้เรื่องของจำนวนแบบเปิดโครงการมาแบบเนี้ยสมมุติว่าเราเป็นบ้านแล้วกันเป็นทาวน์โฮมหรือเป็นคอนโดเนี่ย เอาเอาแต่เราจะเอาไปเอาแบบสถิติในอดีตที่แบบดูสูงๆนะเอาสถานการณ์ปัจจุบันด้วยนะพี่โจคิดว่าตัวเลขที่เรากำลังจะมีการรายงานเช่นศุภาลัยเมื่อกี้ออกมาเป็นตัวเลขหนึ่งสมมติ เอ พี สิริแล้วก็เนี่ยเดือนหกเดือนเจ็ดเดือนแปดเดือนเก้าเนี่ยตัวเลขตรงไหนที่พี่โจคิดว่าที่โครงการเนี้ยตัวเลขประมาณเนี้ยความหมายคือตลาดน่าจะเริ่มกลับมาดูว่า activity มันกลับมาเริ่มคึกคักครับพี่
จริงๆตัวเลขเอ่อ magic number ของคอนโดเนี่ยทั้ง low rise ทั้ง
อืม
high rise เนี่ยก่อนที่จะเกิดแผ่นดินไหวเนี่ยมันคือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เราไม่นับรวมช่วงที่มันโอ้โหดีมากๆเปิด
โอเค
แปด สิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ขายหมดอันนั้นไม่เอานะเอา normal เนี่ย
อ่าอ่าไม่เอาไม่เอาอ่า อืม
สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถือว่าเป็นตัวเลขที่เป็นมาตรฐานมันอาจจะต่ำบ้าง
อืม
ยี่สิบ ยี่สิบห้า หรือว่ามันจะดีมาก สามสิบห้า บวกลบเนี่ยมันก็อยู่ในกรอบนี้เพราะฉะนั้นถ้ามันขึ้นไปถึง
อืม
ห้าสิบ ก็ถือว่าเป็นยอดที่ดีนะครับ
โอเค
ดีมากแล้วสำหรับสถานการณ์ปัจจุบันเพราะเขามีเวลาก่อสร้างอีก สองปีถึงสามปีในการที่จะขายครึ่งนึงที่เหลืออยู่ นะครับเอ่ออันนี้ก็คือเป็นเป็นคอนโดส่วนแนวราบเองเนี่ยปกติแล้วเนี่ยทั่วไปเนี่ยเปิดมาเนี่ยโครงการหนึ่งได้ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เก่งแล้วนะ
โอเค
นะครับก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ที่ดีแล้วแต่ว่าปกติเราจะไม่ได้ track ตัวเลขแนวราบเพราะว่าโอ้โหมันมันเยอะมากแล้วก็เขาก็ไม่ได้มีการเปิดเผยมากขนาดนั้นยกเว้นจะเป็นโครงการไฮไลท์จริงๆนะครับแต่ว่าหลังๆมานี้โครงการใหม่ๆของ เอ พี หลายๆตัวนะครับก็เปิดมาก็ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็มีนะครับ
โอเค อืม
บางโครงการ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็มีถ้าเป็นโครงการที่ไม่ได้ใหญ่มากเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ที่สูงกว่าค่าเฉลี่ยของ sector ก็แล้วกันเพราะฉะนั้นเดี๋ยวถ้าเกิดเรามีข้อมูลอะไรประมาณนี้เดี๋ยวขออนุญาตมาแชร์แล้วก็เราก็จำตัวเลขนี้ไว้แล้วกันนะครับสามสิบ สำหรับคอนโดเนาะส่วนแนวราบก็
อืม
สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเป็นตัวเลข at launch ที่ที่โอเคแล้วครับ
โอเคได้เลยครับพี่โจวันนี้ขอบคุณทางพี่โจมากครับ
ขอบคุณครับบอมครับสวัสดีครับ